โอเคมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียวาเลเวลาครับน้องไปดูนะข้อสอบข้อแรกกันเลยดีกว่านะมาใครได้ข้อสอบแล้วน้องดูครับ พี่ติบอกว่าพี่ติยกมาประมาณ ห้าหก part ที่มันออกแน่ๆหนึ่ง part การคำนวณ part การคำนวณนะสิ่งที่น้องต้องจำมีไม่กี่เรื่องน้องครับพี่บอกเลยว่าอย่างข้อเนี้ยใครทำได้บ้างเอาเรื่องออกแน่ๆนะคุยให้เด็กมันฟังว่าจริงๆแล้วการสอบเข้าม.หนึ่งอ่ะบางคนบอกโอ้โหสวนกุหลาบสอบยากหอวังสอบยากระหว่างพี่นั่งโม้น้องทำโจทย์ข้อนี้ไปด้วยนะใครทำโจทย์ข้อนี้ได้ตอบเท่าไหร่น้องคอมเมนต์มาก่อนเลยน้องคอมเมนต์ตอบก็มันตอบหนึ่ง สอง สาม สี่น้องตอบมา คือโจทย์ข้อหนึ่งที่พี่จะสอนก่อนเลยอันดับแรกคือน้องต้องรู้ตรงนี้ก่อนน้องครับลำดับการคำนวณมีทั้งหมดสี่ลำดับใครสามารถเขียนครบสี่ลำดับได้บ้าง ลำดับการคำนวณมีทั้งหมดสี่ลำดับในการคิดก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ลำดับหนึ่งคืออะไรมาทุกคนมาคิดกันโจทย์บอกว่านักเรียนครับถ้าเราไปเจอโจทย์การคำนวณที่มีหลายๆตัวเป็นการบวกลบคูณหารรักคนเยอะๆถ้าน้องเจอวงเล็บให้น้องทำโจทย์ในหรือทำในวงเล็บก่อนเสมอโดยไล่จากวงเล็บเล็กไปทำไมลูกไล่จากวงเล็บเล็กไปวงเล็บใหญ่เป็นต้น ดังนั้นคุณครูถ้าโจทย์มันมีวงเล็บน้องต้องทำในวงเล็บก่อนเสมอ จุดสำคัญพรุ่งนี้น้องเจอแน่อะสองคุณครูโจทย์บอกว่าถ้าบังเอิญนะเราไปเจอลำดับที่มีเลขยกกำลังเช่นคุณครูไปเจอเลขยกกำลังนะหรือ square root ไปเจอเลขยกกำลังหรือ square root อันนี้สวนกุหลาบสามเสนเผื่อไว้นะ ยกกำลัง square root ให้ทำยกกำลังกับ square root ก่อนเสมอ ดอกจันไว้เลย ยกกำลัง square root น้องไม่ค่อยเจอหรอกเพราะยกกำลัง square root ส่วนใหญ่ไปเจอโรงเรียนใหญ่ๆและโรงเรียนที่เป็นรอบ gifted นะแต่ถ้าเป็นรอบสามัญอาจจะไม่เจอรอบสามัญอาจเจอขั้นตอนหนึ่งแล้วขั้นมาขั้นตอนสามเลยคือทำไมลูกถ้ามีคูณหารให้เราคูณหารก่อนน้องครับอ่าถ้ามีคูณหารให้ให้เราคูณหารก่อนโดยทำคูณหารจากซ้ายไปขวาแล้วเราจึงจะบวกลบเป็นลำดับสุดท้ายเป็นต้น นี่คือ operation ครับลำดับการคำนวณครับดังนั้นโจทย์ข้อนี้ก็ไปนั่งดูครูครับแปดบวกสิบสองคูณวงเล็บห้าบวกสองคูณวงเล็บแปดลบหกหารสามบวกหนึ่งถามว่าวงเล็บไหนเล็กสุดครับปรากฏน้องครับไปเจอแล้วครับวงเล็บเล็กสุดข้อนี้คือตัวนี้ครับแปดลบหกหารสามซึ่งในแปดลบหกหารสามมีลำดับซ้อนน้องครับลำดับซ้อนคืออะไร แปดลบหกหารสามมันมีหกหารสามครับเพราะระหว่างลบกับหาร ระหว่างลบกับหารน้องต้องหารก่อนถูกไหมน้องต้องหารก่อนมันก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อคุณครูในวงเล็บแรกเนี่ยมันเลยกลายเป็นแปดลบกับหกหารสามซึ่งหกหารสามจะกลายเป็นสอง แสดงว่าคุณครูในวงเล็บมันคืออะไรในวงเล็บมันคือแปดลบสองซึ่งแปดลบสองกลายเป็นเท่าไหร่น้องแปดลบสองตัวนี้กลายเป็นหกครับเป็นต้นเพราะฉะนั้นครู จุดแรกครับเราเคลียร์ออกมาครับพอครูเคลียร์ออกมาปุ๊บมันกลายเป็น แปดบวกสิบสองคูณ วงเล็บปีกาเห็นไหม ห้าบวกสองคูณในวงเล็บเล็กคืออะไร หก บวกหนึ่งครับน้องครับปีกาหันไหมแล้วก็เอาทั้งหมดทำไมลูกยังอยู่ในรูปแบบของการหารสองครับทันไหม เคลียร์ทีละจุดนะสังเกตนะน้องทุกคนต้องได้พร้อมๆกันพรุ่งนี้ทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์นี้ต้องสอบติดอ่าต้องสอบติดนะต้องสอบคณิตศาสตร์ได้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะออกแน่ครับเนี่ยหกมาจากไหนหกมาจากก้อนนี้น้องเห็นไหม แปดลบหกหารสามกลายเป็นหกครับน้องครับสองพอทำถึงจุดที่สองครับน้องครับ ต้องไปดูในวงเล็บต่อครับครูไปไฮไลท์สีฟ้าให้ดูครูในวงเล็บเนี่ย ปรากฏว่าห้าบวกสองคูณหกบวกหนึ่ง ห้าบวกสองคูณหกบวกหนึ่งสังเกตคุณครูมันมีห้าบวกกับสองคูณหกแล้วมันก็มีบวกหนึ่งแสดงว่าในวงเล็บต้องคูณก่อนน้องครับตรงนี้ครับเราก็ไปคิดเลยน้องสิบสองเอ้ยสองคูณหกกลายเป็นสิบสองเป็นต้นแสดงว่าในวงเล็บเป็นเท่าไหร่ในวงเล็บเลยกลายเป็นห้าบวกสิบสองบวกหนึ่งสังเกตนะห้าบวกสิบสองบวกหนึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นสิบแปด เห็นไหมคุณติเอาห้า ดูนะห้าบวกสิบสองบวกหนึ่ง สิบสองมาจากไหนทุกคนคงไม่งงนะมาจากสองคูณหกเพราะถ้ามีบวกคูณหารบวกลบคูณหารให้เราคูณหรือหารก่อนซึ่งก้อนเนี้ยมันมีคูณตรงนี้ ต้องคูณก่อนเลย หกคูณสองเป็นสิบสองดังนั้นบรรทัดถัดมาครับน้องครับมันเลยกลายเป็นเหลือแปดบวกสิบสองคูณทำไมลูกคูณด้วยสิบแปด แล้วทำไมลูกแล้วก็หารด้วยสองเป็นต้น ทันไหมบรรทัดถัดมาน้องสังเกตไหมครูด้านบนน่ะด้านบนน่ะครูจะไฮไลท์ต่อนะสีชมพูนะด้านบนมันมีแปดบวกเห็นไหมมันมีแปดบวกสิบสองคูณสิบแปด แปดบวกสิบสองคูณสิบแปดน้องครับน้องจะบวกก่อนหรือน้องจะคูณก่อนน้องครับ ข้างบนน่ะน้องจะบวกก่อนหรือน้องจะคูณก่อนปรากฏข้างบนน้องต้อง ต้อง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 ทำไมน้องครับ ต้องคูณก่อนถูกไหมเพราะมันต้องคูณก่อนนะน้องสิบสองคูณแปดเป็นเท่าไหร่คิดได้เลยน้องครับสิบสองคูณแปดตัวเนี้ยสิบสองคูณแปดมันกลายเป็น สองร้อยสิบหกทันไหมมันกลายเป็นสองร้อยสิบหกเดี๋ยวตัวนี้ครูติดนิดนึงนะครูดอกจันไว้ก่อนเดี๋ยวครูจะสอนเพิ่ม สิบสองคูณสิบแปดเป็นสองร้อยสิบหกมันก็เลยกลายเป็นว่าน้องครับมันกลายเป็นแปดบวกกับสองร้อยสิบหกนะแล้วก็ส่วนสองเห็นไหมน้องโจทย์มันไม่ยากนะโจทย์มันยาวเฉยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เห็นไหมเลยกลายเป็นว่าแปดบวกกับสองร้อยสิบหกมันกลายเป็นมันกลายเป็นสองร้อยยี่สิบสี่ซึ่งพอเอาสองร้อยยี่สิบสี่เนี่ยไปหารทำไมลูก ไปหารสองมันก็จะเหลือคำตอบอ่ะให้ตอบเองเหลือคำตอบเท่าไหร่น้อง ติ๊กตอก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 เหลือคำตอบเท่าไหร่เหลือคำตอบว่าอ๋อคุณครูดังนั้นคำตอบเขาเนี้ยมันกลายเป็น one and one and two เห็นไหมหนึ่งหนึ่งสองคุณครูครับนะคำตอบคือหนึ่งร้อยสิบสอง ใครตอบหนึ่งร้อยสิบสองขอหัวใจหนึ่งดวง Oh my heart <laughs> คือมันโคตรง่ายอะน้องครับ